เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะฮะก็คือตอนนี้เรามาอยู่เกมน้องแมวแสนจะน่ารักนะฮะเกมนี้เราจะทำให้เราได้เห็นมุมมองของความน่ารักของน้องแมวใช่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าในเรื่องที่เรากลับจากที่ทำงานแล้วมาเจอน้องแมวที่บ้านเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะมันจะอู้ฟูฟูฟ้าอะไรอู้ฟูฟูฟ้า <laughs> มันจะนุ่มฟูขนาดไหนละกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันตัวเกมดีกว่านะครับผมไป
อ่าจะถึงบ้านแล้วนะ
โอเคไป
เป็นวันที่เหนื่อยจังเลยนะ
โอ้ทำเสียงขนาดนี้คอแหบหรือเปล่าเนี่ยไม่นานหลังจากนั้นอะไรเกิดอะไรขึ้นอะเงา น่ารักจังเลย <laughs> แมวเป็นอะไรที่น่ารักที่สุดๆไปเลยล่ะนะ
ฉันอยากได้แมวน้อยอ่ะแมวน้อยนุ่มๆอุ่นๆเหรอแมวเจ้าเปียก
เจ้าแมวนี่เดินรอบบ้านเรางั้นเหรอเนี่ยโอ้ สวย ถ้าเจอแมวรอบบ้านแล้วก็ <laughs> จับเข้าไปในบ้านเลยเป็นไงล่ะฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เจ้าเหมียวบอกว่า
ตื่นเร็วเข้าตั้งชื่อให้เรียกคุณว่าอะไรอ่ะเรียกผมว่าคุณสามารถเรียกผมว่าปลากรอบได้เลยนะ <laughs> ช่วงนี้หิวเลยอยากกินปลานะไม่ใช่อะไรหรอก
น้องเหมียวบอกว่าฉันชื่อเจ้าเปียกนะจากนี้ไปถ้าต้องดูแลฉัน
เดี๋ยว <laughs> เราเป็นทาสเหรอเอา
แต่ที่พื้นสักห้าสิบครั้งสิ
เราต้องแตะที่พื้นห้าสิบครั้งเหรอฮะโอ้ แต่ไงแต่อย่างนี้เหรอมันมีเกรดด้วยคุณผู้ชมด้านบนครับโอ้โหหมาไอ้ ยาง เออเติมมิเตอร์หัวใจให้เต็มเพื่อ level up น้องแมวใช่เฮ้ยน้องแมว level up ได้ด้วยอ่ะเนี่ยนั่นหมายความว่าทาสสามารถเจอแมวอีกตัวแล้วทาส level up <laughs> ทาส level up นะฮะก็คือเราจะกลายเป็นน้องทาสนั่นเองเฮ้ยเราจะกลายเป็นทาสแมวนะครับก็คือโอ้จำนวนแมวสูงสุดเราคือเรา up ได้เป็นสองตัวเลยอย่างนั้นเหรอสูงสุดแมวก็คือเลเวลสองอู้โอเคลุย
ถ้าจะสามารถดูแลนายท่านได้เพิ่มขึ้นเมื่อ level up นั่นเอง
อ๋อโอเค
มันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะรู้ไหม
เลเวลทาสเท่ากับจำนวนนายท่านโอ้ก็คือถ้าเราเลเวลเยอะเราก็มีนายท่านมากขึ้นอย่างเงี้ยเหรอฮะโอเคครับนายท่านกดปุ่มร้านค้าเอ้ยจะเหมียวให้เรากดปุ่มร้านค้าฮะไหนเข้าไปที่ร้านค้าอ่ามาลองสุ่มทั่วไปดูนะฮะคือเกมนี้เป็นภาษาไทยด้วยนะผมชอบจังเลยสุ่มทั่วไปนะครับแมว rare โอ้ มีแมว rare ด้วย สุ่มพรีเมียม สุ่มอีเวนต์ what โอ้มีการสุ่มด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยค้นพบแมวใหม่หนึ่งตัวนะนี่ไง
แมวแมวทั่วไป
นี่คือที่อยู่อาศัยของเราเดซี่อาศัยอยู่ที่นี่ดอกไม้เหมียวเราไปสร้างดอกไม้เหมียวกันเถอะ
เดซี่บอก
ได้เลยดอกไม้เหมียว โอเคอ่าเราสร้างนี้ไหมนี่ละกันฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายแล้วกันนะฮะกดโอเค เหมียวเจอแมวตัวใหม่แล้วอืม มาลองสุ่มทั่วไปอีกครั้ง ให้ลองสุ่มอีกเหรอเนี่ย ใจดีเกินไปหรือเปล่า โอ้โห อย่างนี้ก็สุ่มเพลินๆไปเลย เอาไหนดี เอากดไปเลยแล้วกัน เออ ได้แมวอะไรมา อู้ เจ้าเปียกรวบรวมของเล่นให้นะฮะ เหมือนสามารถใช้ของเล่นทำให้มี skill แมวใหม่ หรือของตกแต่งในอาคารใหม่ได้ด้วยนะ นี่คือวิธีบริหารเมืองเหมียว โอ้ ทุกอาคารจะผลิตปลา เฮ้ย ทุกอาคารผลิตปลาด้วย เอาเก็บปลาขึ้นไป โอ้มีห้าร้อยยี่สิบสี่ครับ โอ้โห ปลาเยอะจัง เก็บไว้ไหนวะเนี่ย ถ้าจะสามารถทำภารกิจความท้าทาย ให้สำเร็จทุกวันเพื่อรับญาติแมว ญาติ ญาติ <laughs> ญาติแมวอะไรวะ ย่าแมว ใช่ มันคือย่าแมว มันเรียกญาติแมวเฉยเลยอะไรวะเนี่ย และอย่าลืม level up ให้แมวและอาคารด้วยนะเจ้าเปียก <laughs>
มาสร้างเมืองแมวสุดเจ๋งกันเถอะอืม
แค่นี้แหละ เอ้า แค่นี้เหรอ เอ้า แค่นี้ แค่นี้ครับ เจ้านาย <laughs> คำเตือน พฤติกรรมของนายท่านทั้งหมดในเกม ถูกอุปมาให้เหมือนคน อย่าให้นายท่านตัวจริงเอาอย่างแล้วทำตามในเกมเด็ดขาดนะฮะ นายท่านนี่ก็คือแมวนั่นเองนะครับ นี่คือคำเตือนนะทุกคนนะ ใครที่มาเล่นเกมนี้ โอเค
เหมียวเหมียวลูบคลำฉันสิเจ้ามนุษย์ <laughs> ลูบคำฉันสิ ลูบคลำฉันเลยฉันน่ารักใช่ไหมล่ะฉันเป็นแมวน้อยแสนน่ารักเดินสี่ขาต้อแต้ไปมายังไงล่ะ <laughs> เจ้ามนุษย์ไม่รู้ในความคิดฉันละสิ
โหถ้าแมวเป็นอย่างนี้นี่โคตรน่ากลัวนะ <laughs> ลูบคำมันเขี้ยวที่สุดไปเลย หมุนเมาส์อะ แมว เอาวิได้หัวใจมาสิบหัวใจ เราสามารถ level up ได้นะฮะ ตกแต่งก็ได้ด้วยหรือย้ายก็ได้ แต่มันเสียตั้งสองร้อยเลยนะ เออ เอาวะนี่มีของเล่นนะฮะ แล้วก็นี่ใช้หนึ่งปลา ใช้ปลาร้อยห้าสิบ level up นั่นเอง เฮ้ย เอาเรื่อง เราสามารถขยายกิจการได้ใช่ไหมสุดยอดไปเลย เวลาของเหมียวแต่เพื่อรับหัวใจ เอ้า รับหัวใจ ลุย วู้ฮู้ เอาไม่ใช่หัวใจ รับปลา อ๋อ มีหัวใจด้วย มีปลาด้วย เอาเรื่องฮะ แมวสองตัว โอ้ ดูโฆษณาไหมอ่ะ เอาไม่ดูอ่ะ อ๋อ เราสามารถกดตรงนี้ได้ อุ้ย สิบห้านาทีในการรี เดี๋ยว สิบห้านาที สิบห้าชั่วโมงวะ อ่ะ สิบห้า สิบห้าชั่วโมงเลยเหรอ ฮัลโหล <laughs> ไม่เป็นไร เพื่อน้องเหมียวนะครับ เราจะทำการ อ่า อัปเกรดบ้าน ใช่ อัปเกรดบ้านหลังนี้ นี่คืออะไรเนี่ย ลูกคำฉันเซ่เจ้ามนุษย์ได้เลย มาอีกตัวละกัน นี่ลูก จะร้อยแล้วเว้ย จะครบร้อยแล้วเว้ย ที่นี่มีอะไรหรือเปล่า ฮะ แล้วกดไปเรื่อยๆให้ครบหนึ่งร้อยสิ เราจะ level up ถูกไหม ใช่ เฮ้ย เขาจะพูดอะไรอะอะไร แมวบอกอะไร ยุ่งกับฉันจังเลย
มนุษย์มีความสุขไหม
อืม แน่นอน เรามีความสุขมาก เรามีความสุขนะ ใช่ เวลสามแล้วครับ ตอนนี้ผมเลเวลสามแล้วครับ ผมสามารถเลี้ยงแมวได้เพิ่ม อีกตัวหนึ่งรวมเป็นสามตัวนั่นเองเด็กครับเลเวลแมวเวลสามนะ อาคารก็เลเวลสามด้วย เจ๋ง อุ้ย มีอะไรมาด้วยอ่ะ หญ้าเทียมหรือเปล่า เฮ้ย น่าสนใจ แมว ตอนนี้เรามีอะไรอ่ะโอ้ภารกิจประจำวันเดี๋ยวมีภารกิจประจำวันด้วย <laughs> นี่มันโอ้เกมแห่งทาสแมวชัดๆโอ้ใช้จ่ายมันสนุกคืออะไรฮะใช้หญ้าแมวหนึ่งครั้งในร้านโอ้นี่คือให้หญ้าแมวนั่นเองนี่ครับผมรับปลาจากอาคารครบยี่สิบครั้งโอเคครับอุ้ยมี quest มากมายเลยนะฮะ Catstagram นี่คืออะไรฮะโพสรูปแมวหรือเปล่านิ้วรัวห้าร้อยครั้งโอ้กดจนมือหงิกแน่เลย <laughs> ดูแลแมวหกครั้งโอเคเราต้องรูปนุ่มฟูนะฮะอัปเกรดบ้านดีไหมคุณผู้ชมครับเรามีพันห้านะ อัพไหมอัพไหมหรือว่าจะซื้อแมวมาดีนะฮะอ่ะอัพอัพอัพเลเวลบ้านก่อนแล้วกัน ร้อยห้าสิบนะฮะ เอ่อผลิตปลานะครับแล้วก็พื้นที่เก็บปลามีสี่ร้อยเหรออู้อ่ะอ่ะอ่ะอัปเกรดเลยละกันโหอัพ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  <laughs> บ้านเลเวลสองแล้วยังไงล่ะอู้ใช้ร้อยหกสิบนะฮะ มาเดี๋ยวผมเอาพันสามนี้ไปร้านค้าก่อนไหมอุ้ยนี่ใช้หกร้อยเหรอเนี่ยอุ้ยผมมีอยู่เจ็ดร้อยสิบเอาไหมอ่ะอีกสักอันละกันสุ่มเลยจงออกมาขอแบบแลแลปะวะ แลไหมอะ แมว <laughs> นี่คือที่อยู่อาศัยของเรามิตตี้อาศัยอยู่ที่นี่ห้องสมุดโอ้มิตตี้อยู่ห้องสมุดเหรอฮะ อืมแล้วตั้งแถวไหนดีห้องสมุดห้องสมุดตั้งนี่ดีไหมเฮ้ยตั้งนี่ดีกว่านี่มันได้กว้างขึ้น ตั้งไปเลยละกัน แน่ใจครับผมจะตั้งตรงนี้ฮะเรียบร้อยเจ้ามิตตี้ เอ้ยมันนอนตรงถนนได้ยังไงอ่ะอ่ะเดี๋ยวก็โดนรถชนหรอกเจ้าเหมียว
ไม่เป็นไรครับผมมันถนัดอยู่แล้วเรื่องก้าวชีวิต
โอเคได้ ตรงนี้คือโอ้มีข้อมูลให้ด้วยเหรอครับเนี่ยสุดยอดไปเลยอะนี่คือพื้นที่ของหมู่บ้านเรานะหมู่บ้านน้องแมวน้อยนะครับเราก็จะเป็นทาสดูแลน้องแมวตอนนี้เรามีแมวอยู่สามตัวใช่เรามีน้องแมวอยู่สามตัวผมต้องดูแลนี่ตัวแรกผมต้องดูแลให้ดีที่สุดถึงจะเป็นแมวธรรมดาแต่ผมก็รักน้องเขานะฮะน้องเดซี่เลเวลหนึ่งโอ้โหเลเวลหนึ่งได้ไงเนี่ยจัดปลาให้กินเลยแล้วกันนะฮะ level up ไหมนี่ level up กันเลยดีกว่าแมวทั่วไปนิสัยสง่างามเอามาบ้านดอกไม้เหมียวอู้ skill แมวทำอะไรได้บ้างครับเล่นกับผึ้งโอ้โหน้องไปเล่นกับผึ้งเลยเหรอเอ๊ะน้องไปเล่นกับผึ้งนี่อันตรายอยู่นะอืมพักผ่อนสนุกอุ้ยเล่นกับผึ้งเหรอเดี๋ยวผมไปดูตัวก่อนแล้วกันนะฮะนี่เจ้าเจ้าอะไร เจ้าเปียกนี่คือเจ้าเปียกคือตัวแรกที่เรามีใช่ เลเวลอ่ะเอ้ยดู skill ก่อนนะครับปีนปล่องไฟ <laughs> ปีนปล่องไฟเลยเหรอ ผสมพันธุ์ได้ด้วยโอ้แมวเลเวลต้องสามสิบก่อนนะครับอุ้ยมีการผสมพันธุ์แมวด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยสุดยอดเลยนะฮะเอ่อคุยกับเราสามหัวใจนะครับมิตตี้นะ เลือก โอ้โห skill แมว สามพันปลาหลับ skill หลับการหลับของแมวคือต้องอัปเกรด สามพัน ปลาเลยอย่างนั้นเหรอฮะ เอาจริง สามพันปลาเลยกัน โอ้ยแพงจังเลยเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปอัพน้องเดซี่ก่อนเลยแล้วกันนะฮะอัพ skill ก่อนเลยละกันเออห้าร้อยป่าหาวฉันขี้เกียจแล้วอ่ะฉันต้องทำด้วยเหรอเนี่ยก็คือต้องคือเขาต้องเล่นนะฮะ <laughs> มาเล่นกับฉันเดี๋ยวนี้ยังไงเอ่ยคลิกเหรอมา ยิ่งแตะเยอะยิ่งมีโอกาสเรียนรู้ skill ใหม่จัดไป มีเวลาสองหนึ่งเอ็ สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ต้องกดด้วยนะเรียน skill ล้มเหลวโอ้ไม่นะโอ้โหมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอโอ้ยไอ้นี่ของเล่นเราหมดนะฮะว้ายมา <laughs> มีร้อยสามสิบนะฮะโอเค ให้ตายเถอะ ฉันขอโทษนะเดซี่ โอ้ ให้อาหารฉันนะได้โปรดเถอะถ้าเจ้านายอยากได้อาหารฉันแล้วก็ทำตัวน่ารักให้ดูก่อนสิหมุนสามรอบได้ไหมหมุนสามรอบ <laughs> อาเทให้ก็ได้เอาเท่าไหร่เดียเอาเต็มเต็มจานเลยนะมนุษย์จัดไปพอไหม เออพอใจอย่างสุดๆเดี๋ยวเราจะมา up level กันนะครับกดอีกสักห้าสิบทีเราจะ up level สี่กันแล้วนะมนุษย์มีความสุขไหมใช่มีความสุขมากเลยเรามีความสุขนะเดซี่บอก <laughs> เฮ้ยผมสามารถเลี้ยงแมวได้สี่ตัวแล้วครับเราจะเลี้ยงได้กี่ตัวเราเลี้ยงได้มากกว่าร้อยตัวไหม <laughs> ร้อยตัวเลเวลร้อยเลยทีเดียวเชียวถ้าคุณผู้ชมดูมาถึงตรงนี้แล้วฮะถูกอกถูกใจถูกใจนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะต้องการให้เราทำอะไรกับน้องแมวนะครับอัปเกรดตัวไหนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะฮะแล้วสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะฮะบ๊ายบายนะครับ